รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการหมุนตามโลกหรือ Eyes on Globe วันนี้เราอยู่กับท่านรองศาสตราจารย์ดร.สมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์นะครับ นักวิเคราะห์ระดับเซียนของประเทศทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะมากลับมาคุยกันเรื่องของอินโดแปซิฟิก ต่ออาเซียนต่อไทยนั้นมันมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันอย่างไรสักครู่กลับมาฟังบทวิเคราะห์ดีๆกับท่านอาจารย์สมชายครับ
Well, certainly the rollout of these policies has been a well-oiled machine so far. You mentioned that these professionals have been here before. Jen Psaki is no stranger to
ไปพบกับท่านอาจารย์สมชายกันเลยครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับต้องบอกว่าต้องยกระดับแชมป์ให้กับอาจารย์ในเรื่องของวิเคราะห์ต่างๆหรือเป็นเรียกว่า strategic analysis นะ
ครับ
อาจารย์ฮะเรื่องของ Indo-Pacific อาเซียนไทยมันเชื่อมโยงกันและ
ดีมาก
อะไรคือประเด็นที่อาจารย์จะบอกกับพวกเราครับวันนี้ครับ
บานดองใช่ไหม โอเค พอเราพูดถึงอินโดแปซิฟิก มันคืออะไร นะครับ จริงๆก็คือนะครับ
อินโดไชน่าแหละ
เป็นแปซิฟิก บวกกับอินเดีย
<laughs>
แต่ว่ามันไม่ใช่แปซิฟิกทุกอัน เพราะฉะนั้นแปซิฟิกมันมีแปซิฟิกตะวันออกกับแปซิฟิกตะวันตก กับแปซิฟิกประเภทน้ำอุ่นกับน้ำเย็น เพราะฉะนั้นอินโดแปซิฟิกจึงหมายถึงเฉพาะแปซิฟิก ตะวันตก ก็คือพวกเรา นะครับกับเป็นแปซิฟิกประเภทที่เรียกว่าไม่ได้อยู่ในขั้วโลกหรือในนั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นในกรณีอินโดแปซิฟิกที่เราจะคุยกัน
ครับ
จึงหมายถึงเป็นแปซิฟิกนะครับตะวันตก
ครับ
หรือนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเราเรียกอันนี้ว่าเป็นแปซิฟิกในส่วนที่เชื่อมโยงกับเอเชียเป็นเอเชียแปซิฟิกโอเคเคลียร์นะครับ
ครับ ครับครับ
เพราะฉะนั้นถามว่ามีความหมายยังไงมีความหมายแรกครับว่า ศัพท์ตัวนี้อินโดแปซิฟิกเนี่ยในความหมายของยุทธศาสตร์เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยในทศวรรษ 1920 นะฮะ
ครับ
มีคนหนึ่งชื่อนายคาร์ล เฮาส์ชอฟเฟอร์ เริ่มพูดถึงความสัมพันธ์ในเชิงยุทธศาสตร์ นะแต่ก็เงียบไป
ครับ
แต่พอมาขุดคุ้ยอีกทีหนึ่งตอนไหนรู้ครับ
อืม
ในประมาณปี 2000 นะครับ
อืม
ศัพท์ตัวนี้เริ่มมีการพูดมากขึ้นแต่ศัพท์ตัวนี้มีความหมายที่ใกล้ของเรา
ครับ อืม
นะครับในปี
ครับ
2007 ในปีนั้นมีนะฮะอินเดียนะครับก็มีนักวิชาการคนหนึ่ง
ครับ
ได้เขียนเรื่องเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ในการเชื่อมโยงเรื่องของอินโดกับแปซิฟิก
ครับ
เชื่อมโยงยุทธศาสตร์
ครับ
ปรากฏว่าบทความนี้นะฮะเป็นที่ถูกอกถูกใจ
อืม
อับเบ้ ในการประชุมกับทางด้านอินเดียปี 2007 เริ่มพูดถึงด้านอินโดแปซิฟิก
อืม อ่า
พูดง่ายมีการเชื่อมโยงระหว่างประเทศในอินโดแปซิฟิกให้ความสำคัญที่ตรงนี้
นี่คือเอเบะเป็นคนที่เริ่ม
แต่ อะไรครับ
น่าจะเป็นในทาง
อับเบ้ทางการเนี่ยเป็นคนที่เริ่มพูดถึงอินโดแปซิฟิก
ทางการโอเค ครับ
ในการนะฮะประชุมกับทางด้านของอินเดีย
ครับ
ทีนี้อันนี้น่าสนใจมาก เพราะถ้าคนดูประวัติศาสตร์ของภูมิรัฐศาสตร์จีนกำลังพังงาดนะ
ครับ
นึกออกฮะ
ครับ
2001 เนี่ยเข้า WTO
ครับ
จีนนะครับตลอด 30 ปีอัตราการเติบโต
อืม
แต่อินโดแปซิฟิกเข้ามาสู่ โลกที่เราได้ยิน
อืม
ปี 2013 ถามว่าทำไมปี 2013 ในปีนี้เองครับที่ทางด้านนักวิชาการไม่ว่าออสเตรเลียอินเดีย
อืม อืม
ญี่ปุ่นชักจะมีการพูดถึงเพราะ นึกดิ2012 สีจิ้นผิงเข้ามาเป็นเลขาธิการพรรค 2013 สีจิ้นผิงเป็นประธานาธิบดี 2013 ประกาศยุทธศาสตร์จงกัวเมิ่ง คนครับทั้งโลกตกใจเลยเพราะในจงกัวเมิ่งนั้นบอกว่า สังอะไรครับ คอมมิวนิสต์ต้องยิ่งใหญ่ไอ้ที่หวังกันมาตลอดหลายสิบปีว่าจีนอีกหน่อยจะเป็นประชาธิปไตยหมดไปสองจีนจะยิ่งใหญ่เป็นภัยคุกคามลุกทะเลจีนใต้ทะเลจีนตะวันออกแถมยังไงครับนะพยายามจะพัฒนาเทคโนโลยีนะครับมาแข่งกันทางด้านของนั่นขึ้นมา เพราะฉะนั้นอันนี้เองครับสำหรับประเทศต่างๆไม่ว่าอเมริกาออสเตรเลียญี่ปุ่นตายชักอินเดียนี่คือภัยคุกคามยุคใหม่แล้วครับ
อืม
ประเด็นนี้ก็ถูกโยงเข้าไปกับกลุ่มที่เขาเรียก Quadrilateral Security Group
อืม
Quadrilateral แปลว่า
อืม
4ประกอบด้วยอะไรครับ Quadrilateral Quad ไง QUAD
อืมอืมครับ
ออสเตรเลีย อเมริกา ญี่ปุ่น นะครับแล้วก็อินเดีย
อืม
4ประเทศนี้ก็มีการจัดตั้งพัฒนาตัวควอด
อืมอืม อืม
มาถ่วงดุลจีนเข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นแนวคิดของอินโดแปซิฟิกก็เริ่มที่จะเป็นรูปธรรมมากขึ้น
ครับ ครับ
แต่ว่ารูปธรรมตัวนี้นะครับยังไม่พอครับดูนะฮะกลายมาเป็นแนวนโยบายที่สำคัญมากโดยอับเบ้ ถ้าจำไม่ผิดปี 2016 นะครับอันนี้ 2013 นะ
ครับ
2016 มีการประชุมภายใต้กรอบเขาเรียกว่า Tokyo Conference นะครับที่เกี่ยวข้องกับทางด้านแอฟริกาที่เมืองเคนที่เมืองนะครับไนโรบีเมืองหลวงเคนยา
เคนยา
นำเอาแนวคิดเรื่องอินโดแปซิฟิกเข้ามาแล้วครับ ทีนี้ พอ 2016 นะอับเบ้ได้พูดถึงตรงนี้แล้ว สิ่งที่อับเบ้พูดในส่วนนี้จะเกี่ยวข้องกับ 3 เรื่องครับ อินโดแปซิฟิกอันแรกเป็นเรื่อง concept อินโดแปซิฟิกนั้นจะต้องเคารพต่อเขาเรียกว่านิติรัฐ เคารพต่อเสรีภาพในการเดินเรือ นึกถึงนะฮะกำลังพูดถึงจีน คุณยึดไอ้พวก nine dash zone น่ะจะทำให้คุณอ้างสิทธิ์ต่างๆ เหล่านี้กำลังแตะจีนแล้ว อันที่สองก็พูดให้มันกว้างหน่อยอินโดแปซิฟิกจะต้องพูดถึงความ รุ่งเรือง การค้าอันนี้ฟังดูก็ลื่นหู แต่อันที่สามอินโดแปซิฟิกภายใต้นี้สำคัญมาก จะต้องเคารพต่อ เรื่องกฎหมายระหว่างประเทศ เพราะว่าจีนกำลังมีปัญหาเรื่องกฎหมายระหว่างประเทศ อ้างสิทธิ์ไอ้ตัวอะไร 200 ไมล์ทะเล แล้วก็มีการถมทะเลตรงนี้ เพราะฉะนั้นลึกๆก็คืออับเบ้กำลังพูดอะไรครับ ต้องมีการถ่วงดุลแล้ว ปรากฏพอ 2016 เสร็จปั๊บ 2017 ทรัมป์ในการประชุมเอเปกเอาเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่อับเบ้พูดเขาใช้ศัพท์ตัวนี้นะอับเบ้พูด Open นะครับก็คือ Free and Open Indo-Pacific เรียกชื่อย่อว่า FOIP ทรัมป์เอาเลยครับ Free and Open Pacific เพราะฉะนั้นทรัมป์กำลังเล่นงานจีนอยู่ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ความหมายก็ขยายตัวออกมาแล้วว่าทรัมป์ต้องการถ่วงดุลจีน โดยร่วมมือกับประเทศสมาชิกในเอเชียแปซิฟิก เพราะฉะนั้นในกรณีนี้นอกจากญี่ปุ่นและก็อินเดียด้วย และขณะนี้ก็คงจะหาพรรคพวกในอาเซียนของเราด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยที่เรามาชวนกันคุยขึ้นมาตรงนี้ว่าภายใต้ทรัมป์ก็พยายามที่จะใช้อันนี้นะครับเป็นตัวที่จะมาถ่วงดุลจีน
ถ่วงดุล หรือคานอำนาจกันแล้วแต่
ภายใต้หลักการของอินโดแปซิฟิก
อ่า
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมเสนอคาถาชีวิต นะครับว่า สุขภาพไม่ดี จะมีทุกข์ สุขภาพนั้นมีความสำคัญเหลือเกินนะครับ ไม่ว่าเรา จะร่ำรวย ไม่ว่าเราจะ ประสบความสำเร็จขนาดไหน ไม่ว่าเราจะมี ตำแหน่งอะไรยังไงก็แล้วแต่ ถ้าสุขภาพไม่ดีเนี่ยนะครับ เราก็แย่ไปกว่าครึ่งหนึ่งแล้ว การที่เรามีสุขภาพไม่ดีก็จะทำให้เรามีทุกข์ครับ แล้วก็การที่เราสุขภาพไม่ดี มันก็เกิดมาจาก เงื่อนไขไม่กี่อย่าง เงื่อนไขแรกก็คือเรื่องของพันธุกรรม ถ้าเรามีปู่ย่าตาทวดพ่อแม่ ที่สุขภาพไม่ดี อันนั้นโอกาสที่เราจะสุขภาพไม่ดีก็สูง แต่ถ้าเรารู้ว่าเรามีพันธุกรรมไม่ดีแล้วเราระวัง นะครับเราดูแลร่างกายเรา หนึ่งไม่กินมากเกินไป อันที่สองไม่กินของที่นะฮะไม่ดีอันที่สามเราต้องมีการออกกำลังกายอย่างเหมาะสม อันที่สี่เราต้องอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับ ไม่ใช่ไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีแต่มลพิษมลภาวะ ล้วนแต่ทำให้สุขภาพไม่ดีทั้งสิ้น ผมนี้ถ้าว่าไปแล้วนะครับทุกท่านครับ ผมนี่พันธุกรรมไม่ดี แม่ พ่อนะฮะเป็นโรคเบาหวาน เป็นโรคหัวใจ นะครับเป็นโรคมะเร็ง นะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของ น้ำตาล นะฮะ ไอ้พวกนี้เนี่ย ผมไม่ดีเลยไม่ดีเอามากๆเลยโดยเฉพาะมันก็แปลกนะครับผมเป็นลูกคนโตตอนที่ คุณพ่อคุณแม่มีผมนั้นเป็นช่วงที่อายุ นะครับยังแข็งแรงที่สุดแต่กลายเป็นว่าผมนั้นเป็นคนที่มีโรคภัยมากที่สุดในครอบครัว ผมก็ทำยังไงได้ล่ะครับ ก็จะต้องดูแลสุขภาพ การดูแลสุขภาพของผมนั้นก็ด้วยการกินด้วยการพัก นะครับแล้วด้วยการออกกำลังกายอย่างเหมาะสมไม่ทำอะไรที่มันเกินตัว นะครับการที่ผม ดูแลอย่างนั้นตามมาตรฐาน ตามสิ่งที่เหมาะสมให้มันพอเหมาะพอควรกับร่างกายของเรา ก็ทำให้ผมนั้นสามารถที่ทำงานได้มากขึ้นแต่ถ้าผมไม่ดูแลสุขภาพ ผมเชื่อ 100% เลยนะครับว่าวันนี้เพื่อนๆผมตั้งแต่เรียนชั้นประถมด้วยกันนั้นรู้สึกว่าผู้ชายนั้นมี27คน ตายไปแล้ว10คน เห็นไหมฮะ ไอ้นั้นก็เป็นเพราะทุกคนใน10คนที่ตายไปนั้นเขาไม่ดูแลสุขภาพไม่กังวลเรื่องสุขภาพฉะนั้นจะบอกว่าสุขภาพไม่ดีเราจะมีทุกข์แน่นอนทุกข์ที่ว่านั้นก็คือเจ็บ กระออดกระแอดหรือไม่ก็ตายเสียชีวิตไป วันนี้ทุกอย่างนั้นอยู่ในมือของเรา คนเรานั้นต้องสุขภาพดีก่อนครับ แล้วสุขภาพดีนั้นก็ต้องมาจากตัวเรา ว่าเรารักตัวเราเราเข้าใจที่จะดูแลตัวเราหรือไม่ถ้าเกิดว่าเราปล่อยไปตามยถากรรมนั่นแหละครับเราจะมีทุกข์นั่นเองขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจและทรัมป์เป็นคนแรกไม่ใช่ครับ จริงๆโอบามา
อืม
ต้องการเล่นงานอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าแนวคิดของโอบามาเขาคำว่า Pivot Asia
อืมใช้ TPP
นะ Pivot Asia ก็คือตอกบนเอเชียแต่เขาลึกๆก็คือรวมอินเดียอยู่ในนั้น
อ่า อืม
เพราะฉะนั้นพอตอกบนเอเชียนะฮะส่วนหนึ่งก็คือต้องการถ่วงดุลจีน และพูดง่ายเขาก็อินโดแปซิฟิกมีอินเดียอยู่ในนั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นหนึ่งในเรื่องของการถ่วงดุลนอกจากความมั่นคงแล้วนะฮะก็จะเรื่องของการค้าก็คือเรื่องTPP นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับภายใต้อินโดแปซิฟิกอันนี้สำคัญมากทรัมป์เองไม่ได้สนใจ
ครับ
เรื่องของอะไรครับเรื่องของสิทธิเสรีภาพเรื่องของสิทธิมนุษยชนเขาสนใจอยู่อย่างเดียวทำยังไงครับ ที่จะเล่นงานจีนได้ สำหรับประเทศต่างๆในอาเซียนก็ happy เพราะหลายประเทศนะฮะก็มีความรู้สึกว่าเราจะมีปัญหาเรื่องสิทธิมนุษยชนทรัมป์ก็ไม่ได้สนใจเลยเพราะว่าเล่นงานจีนอย่างเดียวเอาเรื่องของ geopolitics เป็นตัวตั้งโอเคเคลียร์นะครับ ตอนนี้ก็มาส่วนที่จะเกี่ยวข้องกับไบเดนแล้ว พอไบเดนมา ถามว่าไบเดนให้ความสำคัญกับอินโดแปซิฟิกหรือเปล่าเขาไม่ได้ใช้ศัพท์นี้แต่ถ้าคุณไปวิเคราะห์ลึกๆอินโดแปซิฟิกใครก็ตามที่มาเป็นประธานาธิบดีต้องให้ความสำคัญคือต้องให้ความสำคัญกับพันธมิตรไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นอินเดียเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตได้ว่าไบเดนนะครับรับรองครับต้องให้ความสำคัญกับตัวนี้นะครับเพราะว่าดูจากแนวนโยบายที่เขาแถลงออกมาต้องร่วมมือกับพันธมิตรอย่างใกล้ชิดในยุโรปก็ส่วนหนึ่งในงานจีนในภูมิภาคนี้พูดถึงญี่ปุ่น อินเดีย อินโดนีเซีย และหลายประเทศในอาเซียนซึ่งในหลายประเทศอาเซียนเราก็เห็นชัดไม่มีทางที่จะญาติดีกับจีนได้โดยเฉพาะ4ประเทศที่มีปัญหาเรื่องเขตทางด้านชายทะเลสเปรตลีกับพาราเซลไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม
สแปรดลีย์เลย ครับ
ไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียนะบรูไนและก็ฟิลิปปินส์นึกภาพออกไหมครับ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็กระทบกับพวกเราแล้วสิตายชัก ภายใต้ทรัมป์เราก็หนักอกแล้วเพราะฉะนั้นในปี 2018 อินโดนีเซียก็ฉลาดครับ
อืม
ในการประชุมสุดยอดอาเซียนที่สิงคโปร์นะครับ ทางด้าน อินโดนีเซีย ออก อะไรครับ Indo-Pacific Cooperation ของอาเซียน
อืม อืม
คนละตัวแล้วนะฮะ ภายใต้อาเซียนนี้เขาจะออกมาในลักษณะหนึ่งเน้นเรื่องอะไรครับนะครับเรื่องของสันติภาพ เน้นเรื่องกฎหมายซึ่งอันนี้ก็มาทางด้านอะไรขึ้นมาเน้นเรื่องของการค้าพูดง่าย เน้นเรื่องอาเซียน centrality พูดง่ายเขาคิดว่า ถ้าหากว่าอาเซียนไม่มี จุดยืนของตัวเอง ไปอิงกับ FOIP ของญี่ปุ่นกับของทรัมป์ มันจะเสียรังวัด
ครับ
เพราะว่า quadrilateral เนี่ยไม่มีอาเซียนอยู่
อืม
กลายมาเป็นส่วนย่อย กับสองความเป็นเอกลักษณ์ของอาเซียน ที่ไม่ต้องการที่จะถูกดึงไปที่ไหนตายชัก
ถูกกลืน อืม
เพราะฉะนั้นสิงอินโดนีเซียก็ฉลาดนะครับ ได้สร้าง concept หนึ่งเพื่อที่จะเป็นตัวป้องกันภัย
อืม
นะครับให้กับอาเซียน ใน concept นี้ก็คืออันที่หนึ่งเลย นะครับอาเซียนนะครับ
แล้วแสดงว่าโจโควีเขาทำเกม
จะพยายามไม่ไปอยู่ทางฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ขอให้ในเรื่องความมั่นคง เรื่องการค้า
และอาเซียน centrality
นะครับแต่ว่ามีส่วนหนึ่งที่เอ็นเอียงมาทางด้านของอินโดนีเซียก็คือพูดถึงนะครับตัวไหนครับ เรื่องกฎหมายระหว่างประเทศ เรื่องอะไรต่างๆก็คือคำนึงถึงอะไรครับ เพราะว่าจีนกำลังงาบเรื่องของทะเลจีนใต้ เพราะฉะนั้นเสรีภาพในการเดินเรือ เพราะฉะนั้นในกรณีด้านหนึ่งก็มีการพูดในลักษณะมาทางด้านนี้ แต่อีกภาพหนึ่งก็ไม่อยากจะกระทบกับทางด้านจีนเพราะฉะนั้นก็พยายามที่จะเขาเรียกว่าอะไรครับ
ครับ ครับ
balance
อืม
ระหว่างผลประโยชน์นะครับในส่วนที่เกี่ยวข้องกับจีน
ครับ
ขณะเดียวกันก็ยอมรับเรื่องความมั่นคง
อืม
เพราะฉะนั้นในกรณีอาเซียนก็พยายามวางตรงนี้ แต่ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะฮะก็คือจะมีประเด็นปัญหาว่าภายใต้ไบเดน
อืม
แนวคิดทางอินโดแปซิฟิกยังอยู่แน่นอน 100%แนวคิดของไบเดนก็จะไม่ต่างกับทรัมป์ในแง่
ครับ
ต้องมีการถ่วงดุลจีน
อืม
ในด้านความมั่นคง และหนีไม่พ้น ในอนาคตนะครับอันไกลหน่อย อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องการค้า เพียงแต่ในระยะแรกเขาไม่กล้ารีบทำหรอกครับ เพราะอยู่ดีๆบอกให้ผมจะกลับมารื้อฟื้น TPP ฐานเสียงเขาส่วนหนึ่งไม่ชอบ TPP
อืม
เพราะฉะนั้นก็ไบเดนถึงพูดในการหาเสียง เรื่องการ FTA คือไม่ปฏิเสธ แต่ว่าต่อให้กวาดบ้านให้เรียบร้อยก่อน กับ 2 ถ้ามีการเจรจาต้องมีตัวแทนของ NGO ตัวแทนของแรงงานอยู่ เพราะฉะนั้นแม้ว่าลึกๆต้องการ TPP ลึกๆในแง่นโยบายต่างประเทศ ต้องการกลับเอาเข้าจริง ๆ ต้องคำนึงถึงภายใน
มองยาวมองยาว
แต่สิ่งที่ไบเดนจะมีประเด็นปัญหาและเกี่ยวข้องกับไทยแล้ว ไบเดนนั้นมีความสำคัญก็คือเรื่องสิทธิมนุษยชน
อืม
100 วันแรกเนี่ย จะจัดการประชุม เรื่องของอะไรครับ Summit for Democracy
อืม
แล้วก็จะมีการจัดทำเขาเรียกว่า agenda ร่วมมือกับประเทศต่างๆ ที่เป็นประชาธิปไตยร่วมกับ NGO ร่วมมือกับนักวิชาการ เพื่อที่จะมาเล่นงานประเทศที่มีการละเมิดสิทธิมนุษยชน เพราะฉะนั้นจีนเรื่องอุยกูร์เรื่องของอะไรครับทางด้านของฮ่องกง ในกรณีก็เริ่มมีปัญหากับประเทศในอาเซียนได้ เพราะประเทศอาเซียนหลายประเทศจะถูกไบเดนมองว่าเฮ้ยคุณกำลังไม่เคารพต่อสิทธิมนุษยชน มีการอะไรต่างๆเหล่านี้ ตรงนี้จะเป็นประเด็นปัญหา เพราะฉะนั้นยังไม่ทันไรเลย วุฒิสมาชิกไม่กี่คนของ
7-8 คน
เดโมแครตก็ออกมาโจมตีพวกเราแล้วเข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นไบเดนก็จะเจอประเด็นปัญหาสองเรื่อง
อืม
เรื่องหนึ่งถ้าเอาจิตวิญญาณ ทางด้านเกี่ยวกับประชาธิปไตย ก็จะมีการเล่นงาน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลเราก็คงจะต้อง เตรียมรับกับสถานการณ์จะถูกเล่นงานว่านี่ละเมิดสิทธิมนุษยชนเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรต่างๆและไม่ใช่ไทยอย่างเดียวหลายประเทศในอาเซียนก็คงจะถูกกระทบ
จะรับมือยังไง ครับ ครับ
แต่ด้านหนึ่งการทำแบบนี้อาจจะทำให้ประเทศไทยซึ่งเขาก็เกรงๆอยู่แล้วเข้าใกล้จีนมากขึ้นอะไรวะขึ้นมาเล่นตรงนี้ เพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นเรื่องที่ เราจะต้องมาดูต่อว่าทางด้านของไบเดนมันมีสองด้านด้านหนึ่งเน้นเรื่องประชาธิปไตยเน้นตรงนี้ผลักดันให้ไทยใกล้ชิดกับจีนซึ่งกระทบกับเรื่องผลประโยชน์ของอเมริกาในการถ่วงดุลจีนหรือถ้าหากว่าทำเป็น
ครับ
ignore เรื่องนี้หันมาแบบนี้ซึ่งก็เป็นไปไม่ได้เพราะอันนั้นเป็นของเรื่องทรัมป์ เพราะฉะนั้นวันนี้ถึงชวนคุยเรื่องอินโดแปซิฟิกเพราะว่าในกรณีนี้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องไทยเกี่ยวข้องกับอาเซียนเกี่ยวข้องกับเรื่องของหมากรุกทางการเมืองเกี่ยวข้องกับซอฟต์พาวเวอร์
มันมี pro and cons แล้วจะต้องถ่วงดุลยังไง อ่า
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูต่อว่าไบเดนนะในการที่จะใช้เขาเรียกว่าดุลยภาพของสองตัวนี้
เออ
ด้านหนึ่งก็คือเสียยุทธศาสตร์ซึ่งไบเดนคงไม่ยอมแน่แต่ถ้าไม่ทำก็ไอ้เรื่องที่บอกเน้นเรื่องจิตวิญญาณก็ตรงนี้จะความพอดีอยู่ที่ตรงไหนอันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องติดตามต่อไปครับและนี่คือเหตุผลที่รัฐนายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์บอกว่าภายใต้ปัญหาความขัดแย้งระหว่างจีนกับอเมริกาภายใต้อินโดแปซิฟิกอาเซียนแย่นะครับ มาทางซ้ายหน่อยมาทางจีนก็ถูกเล่นงานโดยอเมริกามาทางอเมริกาก็ถูกจีนเล่นงานอาเซียนและไทยจะต้องทำยังไง
เพราะอาเซียนยังไงก็ต
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องตอบฮะ
้องดูว่าจะอยู่ในกรอบความร่วมมืออาเซียนให้เกิดความเข้มแข็ง
ครับ
และจุดยืนที่เข้มแข็งอย่างไรโดยที่ไม่ให้มหาอำนาจมาผลักไปซ้ายไปทางขวาเพราะนั้นจะต้องทำไง
ก็ต้องทำตรงนี้แต่ขณะเดียวกันจีนเองนะฮะก็
อันนั้นเป็นประเด็นที่ต้อง
จีนเองก็มีอิทธิพล
เออ
ยกอย่าง Belt and Road เนี่ยทำให้บางประเทศอย่างเขมรน่ะอยู่ในกลุ่มจีนแล้วปัญหาอยู่ที่บางประเทศไม่อยู่ไทยเราจะทำยังไง
แน่นอน เออ เออ เออ
เพราะฉะนั้นถ้าพูดกันตามหัวข้อคือถ้าเป็นไปได้พยายามทิ้งระยะห่างแล้วการที่สองก็คือใช้อาเซียน Centrality เป็นตัว
เนี่ย
buffer ให้กับเราแต่ในทางความเป็นจริงจะทำได้ขนาดไหนครับ
เออ เรียกว่าถ้ามีปัญหาก็ต้องอ้างอาเซียน Centrality ในทั้งกลุ่ม
เอาอาเซียนเป็นตัวตั้งแต่ว่าทำได้ขนาดไหนเพราะอาเซียนเองเอกภาพในเรื่องความมั่นคงก็ไม่มีครับ
เป็นตัวตั้ง เพราะนั้นก็ต้องจำเป็นนะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าโจโควีเขามองกันไกล
ใช่ครับ
ทันเกมในเรื่องสร้าง Indochina Cooperation ขึ้นมา
ครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ใช่ครับอาเซียนก็ยอมรับอ่ะคือถ้าอินโดนีเซียไม่ทำคนอื่นก็ต้องทำเพียงแต่ก็ต้องชมว่าเขาก็เป็นคนที่
ในเวทีอาเซียน เออ เขาทันเกมทันใจ
รีบทำซะก่อนซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าในแง่ concept มันมีแต่ความเป็นไปได้ในแง่รูปธรรมคงต้องมาดูต่อไปครับ
อ่า ครับครับวันนี้ต้องกราบคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงครับ
ครับ
นั่นแหละครับคือทำไมสาเหตุเหตุผล ว่าวันนี้ต้องคุยเรื่องของอินโดแปซิฟิกซึ่งมี ความหมายความสำคัญอย่างยิ่งกับการที่สหรัฐกับจีนนั้นซึ่งอาจจะอยู่ในบริบทที่ไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันทั้งในเรื่องของ การสะสมกำลังอาวุธเรื่องของ สิทธิมนุษยชนเรื่องของ วัดกำลังทางด้านเศรษฐกิจกัน ซึ่งตอนนี้เป็นเรื่องแข็งแกร่งนะครับที่หลายฝ่ายหลายทั่วประเทศทั้งโลกนี้ต้องอย่ามองข้ามนะครับเป็นเรื่องสำคัญวันนี้ที่อาจารย์นำมาบอกเป็นเรื่องที่ เราควรจะต้องได้รับรู้แล้วก็ทันต่อเหตุการณ์ ขอบคุณท่านที่ติดตามชมนะครับหมุนตามโลก ช่วงหน้าพระอาจารย์ววชรเมธีรอท่านอยู่ในช่วงของหมุนตามธรรมดูช่อง 5 HD1 กด 1 นะครับ และสามารถดูรายการย้อนหลังเราได้ทาง Merit Fan Page นะครับทั้งทาง Facebook และ YouTube วันนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ
โลกตะวันตกในยุค 60 ซึ่ง มีคนที่ประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงมากมาย แล้วก็หลายๆ คนก็เป็นอิทธิพลของยุคสมัยในช่วงนั้น เช่นคนอย่างบิลเกตส์ สตีฟ จ็อบส์ หรือแม้กระทั่งวงดนตรี The Beatles เป็นต้น ซึ่งได้รับอิทธิพลจากพระพุทธศาสนาจากโลกตะวันออก เช่นพุทธศาสนาแบบเซน พุทธศาสนาแบบทิเบต ซึ่งเข้าไปในอเมริกา ในยุคนั้น ในยุคซึ่งคนอเมริกันกำลังผันผวนปรวนแปร คือท่านดาไลลามะและท่านติชนัทฮัน ซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณที่ลี้ภัยไปจากเอเชียทั้งคู่ ท่านนำเอาพระพุทธศาสนาไปสู่มือของชาวตะวันตก โดยผ่านการเรียกร้อง เสรีภาพ สันติภาพ และก็ประชาธิปไตยเหนือดินแดนของตัวเองซึ่งถูกครอบงำโดยโลกตะวันตกนั่นเอง การปรากฏตัวของผู้นำทางจิตวิญญาณเหล่านี้แหละ ซึ่งอยู่ในยูนิฟอร์มหรือเครื่องแบบของผู้นำทางจิตวิญญาณชาวพุทธทำให้ข่าวสารที่ท่านต้องการจะสื่อ เช่นเรื่องสันติภาพที่ท่านต้องการก็ดี มาพร้อมกับพุทธธรรมในพระพุทธศาสนา และเมื่อล่วงกาลผ่านไปปรากฏว่าเวลานี้ทั้งสองท่านได้กลายเป็น pop star ทางวิญญาณ ที่พูดตามตรง มีชื่อเสียงมีคนนิยมมากกว่าดาราฮอลลีวูดอย่างชนิดเทียบกันไม่ติด